สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คช่วงล่างนะครับโดยละเอียดนะเพราะว่าคลิปที่แล้วทำไว้เนี่ยทำลวกๆอันนี้เอาสาระเลยสาระเต็มๆนะครับวิธีการตรวจเช็คช่วงล่างของรถตั้งแต่ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างบูชปีกนกนะครับคันชักลูกปืนล้ออ้าวมาดูซิว่ามันเช็คกันยังไงนะครับสำหรับเครื่องมือมีอยู่แค่สองชิ้นก็พอแล้วมีหนึ่งตะเข้ไอ้เข้แม่แรงแล้วแต่จะเรียกเนี่ย แนะนำให้เป็นแม่แรงตะเข้นะครับไม่แนะนำให้เป็นแม่แรงกระปุกไฮดรอลิกโยกๆนะวิธีการจะขึ้นนะครับ ก็คือเราเอาแม่แรงเนี่ยเสียบเข้าไป ใต้ปีกนกล่างอย่างนี้นะเอาโยกขึ้นไป อย่าไปขึ้นตรงคางกลางนะครับ ต้องขึ้นตรงใต้ปีกนก ตัวล่างเท่านั้นนะเราเช็คได้ทีละฝั่งนะครับ เช็คได้ทีละฝั่งอ้าวขึ้นไป ขึ้นไปพอให้ล้อลอยประมาณสักหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วอ่าทีนี้เราจะเช็ค ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างและบูชปีกนก บนนะครับวิธีการเช็คก็คือเอาเอาเหล็กงัดยางเนี่ย สอดเข้าไปใต้ล้อแล้วก็งัด นี่งัด งัดขึ้นงัดขึ้น เราจะเช็คได้ว่าความหลวมของลูกหมากปีกนกตัวล่างเนี่ยเนี่ยอันนี้คือลูกหมากปีกนกตัวล่างนะในในนู่นเห็นไหม มันจะมีความ แน่นหรือเปล่าหลวมไหมอะไรอย่างนี้สองวิธีการเช็คลูกปืนล้อเช็คลูกปืนล้อเราก็เอามือจับ ทั้งข้างบนและข้างล่างของยางแล้วก็โยก เห็นไหม นี่นะครับวิธีการเช็คลูกปืนล้อ ว่าความตึงดีไหมหลวมมากหรือเปล่าคันนี้ก็ถือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พอรับได้นะครับ ไม่ถึงกับหลวมสามารถปรับตั้งได้นะครับปรับตั้ง ตามค่าที่ โรงงานกำหนด สาม วิธีการตรวจเช็คลูกหมากคันชักนะครับ นี่ครับ
โหยหาความรักความเมตตา
What the fuck? หลวมสาหัสนะครับจุดที่หลวมเอาดูนะครับ แทบจะหลุดออกเป็นชิ้นอยู่แล้วนะครับนี่คือวิธีการตรวจเช็คลูกหมากคันชักที่ถูกต้อง นะครับก็จะเช็คได้เป็นส่วนๆแต่ว่าอันนี้ ตัว ลูกหมาก คันส่งกลางใกล้จะหลุดอยู่แล้วครับใกล้จะหลุดอยู่แล้ว ก็ต้องทำการเปลี่ยนก็ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเหมือนกันทั้งสองข้างอ้าวย้ายเดี๋ยวย้ายไปเช็คฝั่งนู้นดูสิ
A few minutes later.
ส่วนฝั่งขวาก็ทำเหมือนเดิมครับเช็คลูกหมากปีกนกล่างเอาเหล็กงัดยางงัดดู อ่าไม่หลวมนะครับ ลูกปืนล้อ ไม่หลวมนะครับ คันชัก คันชักก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนเนาะยกชุดไปเลย พวกลูกหมากคันชักคันส่งต่างๆเนี่ย พยายามเน้นใช้เป็น ของที่มียี่ห้อดีๆนะครับ ถ้าถามช่างว่า ของอะไรดีที่สุดรองจากของแท้ ของไทยทำครับดีที่สุดแล้ว Made in Thailand นี่ถือว่าสุดยอดของช่วงล่างนะครับ ของประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถยนต์ต่างๆยางรถยนต์ต่างๆ ของเราดีที่สุด นะครับ มีมาตรฐานในการผลิตส่งออกยุโรปได้ส่งออกไปประเทศนู้นประเทศนี้ไปขายได้ดีมากๆครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ของจีนของไต้หวันของประเทศต่างๆของไทยดีที่สุดครับ ยางรถยนต์ยี่ห้อต่างๆ ผลิตในไทยเนี่ย ดีกว่าหลายๆประเทศ นะครับ ผมกล้าการันตีได้เลยว่าของไทยเนี่ยสุดยอดแล้วแต่ว่าอย่าไปเอาไทยก๊อปมาใส่ ไทยที่ว่าลักลอบผลิตขึ้นมาก๊อปปี้เขาเนี่ย ไม่แนะนำให้ใส่ครับ ห่วยแตก เฮงซวยที่สุดนะครับ เอาแบบที่ว่า เป็นของแท้ ของยี่ห้อของเขาโดยตรงไม่เอาของก๊อปนะครับ ถ้าเราซื้อของ ของแท้เบิกห้างไม่ไหวราคามันสูงเกินไปเลือกเอาของไทยครับ ของไทยดีที่สุดไม่ต้องไปซื้อของ จีนของ ของที่ว่าเขา บอกว่าของหลุดมาอันนั้นอันนี้ไม่เอาครับ เอายี่ห้อต่างๆของไทยนี่แหละ ดีที่สุดแล้วนะ โอเคก็คร่าวๆครับวิธีการตรวจเช็คช่วงล่างของรถยนต์ สามารถใช้ได้กับรถกระบะทุกๆรุ่นนะครับวิธีการตรวจเช็คแบบนี้ ก็จะรู้เลยละเอียดว่าตัวไหน แน่นตัวไหนหลวมตัวไหนสมควรเปลี่ยนนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนวิธีการซ่อมก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ในทุกๆคลิปนะครับ มีอะไร อยากจะให้ผมทำคลิปให้ดูคอมเมนต์ไว้ไม่ว่าจะเป็นคำติคำชมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ คลิปหน้า จะได้ดูก่อนใครๆเลย สำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ